สวัสดีครับ ผมชัยพระรามสองพระเครื่องพุทธคุณ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพระปิดตาก็เพิ่งได้มาเนื้อไม่กระพัด อาองค์นี้เป็นของหลวงปู่แย้มนะครับ หลวงปู่แย้มนะครับวัดตะเคียงนะฮะเป็นพระถือว่าเป็นพระที่พระใหม่ไม่นานนะฮะผมเรียกว่าเป็นพระใหม่ หลวงปู่แย้มวัดตะเคียงนะฮะพระปิดตาก็ปัจจุบันก็มีชื่อเสียงดังมากคนก็หากันเยอะนะครับไม่ใช่เพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาก็เลยทำให้คนหากันนะครับดูง่ายจำไว้นะครับลักษณะทรงอย่างนี้นะฮะท่านจะมีเขียนไว้ว่าหลวงปู่แย้มใต้ฐานสำคัญก็คือต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าเก๊มีไหมเริ่มมีแล้วครับเก๊นี่ใต้ฐานจะไม่ใช่เป็นอุดอย่างนี้นะครับมันจะต่างกันนะฮะอันนี้จะดูง่ายเนื้อจะดูง่ายต้องศึกษาที่เนื้ออันนี้ปู่แย้ม อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นองค์นี้ไม่ค่อยดังครับความนิยมไม่ค่อยมีเป็นของหลวงพ่อคูณพระปิดตาเนื้อไม่กระพัดของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่แต่บางคนก็รู้จักนะครับไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับแต่ พุทธคุณใช้ได้ผมก็เลย ได้เช่ามาแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับจะได้รู้ว่าเอออันนี้เป็นของใครจะได้รู้เกิดไปเจอเข้านะครับ ราคาไม่แพงแต่น่าเก็บนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่เนื้อไม่กระพัดหายากเหมือนกันครับไม่ใช่ว่ามีเยอะนะครับ